ขนาดใบตองของตัวนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะคะ ความยาวตามขนาดของใบตองได้เลย เราจะใช้ทั้งหมด สาม แผ่นนะคะ เราจะจับมา หนึ่ง แผ่นก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาโปะทับพับซ้ายขวาแบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาสองแผ่นที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ เอามาซ้อนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาสอดเข้าไป ใส่มุมแบบนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้จับม้วนได้เลยนะคะ นี่จับม้วนแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะพับมุมเฉียงตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัวใบตองเขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นก็พับลงไปได้เลย เอาตัวใบตองขนาด หก เซนนะคะ แล้วก็จับทบลงมา แบบนี้ กูจะมาทำโบตรงนี้นะคะ เราก็ดูขนาดตัวของกรวยใบตองของเราตรงนี้กับตัวขนาดใบตรงนี้นะคะ ให้เขาพอดีกัน ยึดไว้ได้ค่ะ ยึดตรงกลางแบบนี้ไว้ ทีนี้เราก็จับ จับจีบแบบนี้ได้เลย ได้แบบนี้ค่ะ นี้เราก็ยึดได้เลย ชายโบ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ยึดค่ะ ก็จะเอาใบตองมาพันเก็บงานค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดออกได้เลย ได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเอามาติด แบบนี้ นี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้เป็นตัวตะปูเข็ม ก็จะซ่อนๆลงไปด้านล่าง แล้วก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ ธูปกับเทียนค่ะ ด้วยตัวเทปใส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองประยุกต์ดัดแปลงใช้ดูนะคะ